1 ปีที่รอคอยในที่สุดแม่วรรณาก็กลับมาแล้ว กับหอยจ๊อปูเจ้าดังจากชลบุรี ที่สายกินห้ามพลาดเด็ดขาด หอยจ๊อปูแม่วรรณาเนื้อแน่นไส้ทะลักบีออกมาเจอเนื้อปูแน่นๆแบบนี้เลย กัดไปก็คือฟิน จะกินแบบเป็นลูกหรือเป็นเส้นก็มีให้เลือก น้ำจิ้มฉ่ำๆบอกเลยว่าดี ยังไม่หมดนะ ยังมีแฮ่กึ๋นกุ้งแชบ๊วย ทอดใหม่ๆกรอบนอกนุ่มใน กัดไปดังกรวบหอมกุ้งเต็มคำ กินกับน้ำจิ้มบ๊วยของเขาก็คือดีสุด ส่วนปูจ๋าก็ไม่ธรรมดา มีเนื้อปูบวกแห้วกรุบๆ และเมนูใหม่ที่ห้ามพลาดห่อหมกโคตรปู เปิดฝามาปุ๊บกลิ่นหอมตีหน้าเลย เนื้อห่อหมกแน่นๆ ผสมกับเนื้อปูขาวๆ ตักกันให้ดูเลยว่าเนื้อปูแน่นแบบไม่กัก รสชาติเข้มข้นถึงเครื่องอร่อยแบบต้องยกนิ้วให้เลย แล้วเจอกันที่บูธหอยจ๊อปูแม่วรรณา งานครัวคุณต๋อยยกทัพที่เซ็นทรัลพิษณุโลกชั้น 1 ร้านจะอยู่ที่หน้าร้าน CC-OO ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 17 สิงหาคมนี้เท่านั้น ใครสายปูสายของทอดของดีจากทะเลแบบนี้ห้ามพลาด